สวัสดีครับ วันนี้ ทีมงาน ชาว The Flash นะครับ ก็ได้หาเลขเด่นเลขดังข่าวเด่นข่าวดังมาให้ทุกท่านแล้วนะครับ วันนี้ ก็เป็นข่าวที่ดังใน TikTok นะครับ ซึ่งเจ้าของคลิปนะครับได้เอามาลงไว้ แล้วก็เป็นกระแส แชร์ไป กันใหญ่เลยนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้ทีมเราจะให้ชื่อว่า คุณลุงขายเลขทิพย์ให้ใครนะครับ เลขเด่นข่าวดังวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลก ก็ว่าได้นะครับ คือเนี่ยเจ้าของบ้านนะครับ คือเห็นลุงขายลอตเตอรี่คนหนึ่งนะครับ มาจอดรถหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เปิด ลอตเตอรี่ เหมือนกับทำการขายให้กับใคร ซึ่ง ในขณะนั้นมันก็ไม่มีใครนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านเขาก็แปลกใจว่า คุณลุงเนี่ย ขายลอตเตอรี่ให้ใคร ซึ่งหลังจากที่ มีคนไปถามนะครับว่า คุณลุงคุณลุง คุณลุงอ่ะ ขายลอตเตอรี่ให้ใครอะครับ ซึ่ง คุณลุงก็ยืนยันว่าคุณลุงได้ขายลอตเตอรี่ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งใส่เสื้อลายการ์ตูนนะครับ แล้วก็ได้กวักมือเรียกคุณลุง ว่าลุงลุง ขอซื้อลอตเตอรี่2ใบนะครับ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นนะครับ ก็ให้ เงินคุณลุงมา200 บาท แล้วก็ คุณลุงบอกว่าผู้หญิงคนนั้นนะครับ ได้ซื้อลอตเตอรี่ไป2ใบ ซึ่งมีเลขท้าย 57 กับ 59 นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ คือคุณลุงเขายืนยันว่าคุณลุงได้ขายลอตเตอรี่ไปจริงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำให้งงกันใหญ่แล้วครับ เจ้าของบ้านก็งง เพราะไม่เห็นใครจริงๆ นี่แหละครับ แล้วก็มีชาว TikTok นะครับ ก็ได้ไปหาเลข ท้าย 57 กับ 59 ซึ่งก็ไม่ทราบนะครับว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือไม่นะครับ ยังไงถ้าใคร ได้หรือใครเห็นใครพบเจอใครได้เลข 57 กับ 59 ไปอยู่ในครอบครอง หรือเป็นเลขในดวงใจอยู่แล้ว ก็ขอให้โชค ขอให้ดี ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ ทางทีมงาน The Flash ก็ขอขอบคุณเจ้าของคลิป ก็ เลขเด่นเลขดัง เลขนี้ด้วยนะครับ ฝากไว้ในดวงใจของทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และข่าวเด่นข่าวดัง ต่อไปนะครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับ ซึ่งเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้เลขเด่นเลขดังมาอีกแล้วนะครับทุกท่าน ในงวดที่ 16 เดือน 8 65 นี้นะครับ เจ๊ฟองเบียร์แกก็ได้เขียนเลข 8 สีน้ำเงินตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ได้ก็โดนในเลขเจ๊ฟองเบียร์มากันแทบ จะทุกคนทั้งได้ทั้งโดนเลยนะครับ ซึ่งชาโดแฟตก็ได้ ไปหาเลขนี้มานะครับ ซึ่งตอนนี้ ก็แชร์กันกระหน่ำเลยนะครับ แล้วก็มีผู้ติดตามผู้รับชมเจ๊ฟองเบียร์และชื่นชอบเจ๊กันเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งเลขเด่นเลขดังก็ได้เลขของเจ๊มานะครับ ซึ่งเลขนั้นก็คือ 768 86 80 83 และ 85 นะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ เจ๊แกเขียนเลข 8 สวยงามมากๆเลยนะครับ ชาวเลขเด่นเลขดัง ชาวเดอะแฟต ก็ขอให้ได้ให้โดนกันทุกคนเลยนะครับ ขอให้ร่ำให้รวย เป็นเลขที่อยู่ในดวงใจของทุกคนนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่างวดนี้ เลข 8 เลขมหามงคลนะครับ อาจจะทำให้เราเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ ยังไงทีมงานเราก็ขอฝาก เลข เด่นๆ เลขสวยๆ เลขงามๆ อย่างนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ ขอบคุณ ชาว TikTok ขอบคุณ ทุกๆคน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ มาถึงข่าวเด่นข่าวดังเลขเด่นเลขดังข่าวนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็นกระแสที่ อยู่ใน TikTok พอสมควรนะครับ เป็นเลขที่ ทุกคนว่ามันก็เป็นเลขที่น่าสนใจ ซึ่ง เป็นเลขข่าวจาก ที่เขาโพสต์กันตอนนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ รำลึกพระธาตุพนมนะครับ ซึ่งพระธาตุพนมเนี่ย น่าจะ ประมาณ 47 ปีหรือยังไงเนี่ยครับ ซึ่งในเนื้อข่าวนี้เขาก็เขียนว่า รำลึกพระธาตุพนม47 ปีล่ม สู่การ เป็นมรดกโลกนะครับ ชาวเลขเด่นเลขดังก็ได้เลขเด็ดมา เหมือนกันนะครับ ถึงคราวนี้เราก็ไปอ่านเนื้อข่าวสักนิดนะครับ ในเนื้อข่าวบอกว่าเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2518 เวลา 19:38 น.ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ของชนชาติไทยและชนชาติลาวนะครับ คือองค์พระธาตุพนม ได้ล้มพัง ทลายลงมานะครับ สาเหตุก็มาจากเกิดฝนตกหนักและพายุคะนองนะครับ ตกแรงพัดแรงติดต่อกันหลายวันนะครับ รวมถึงความเก่าแก่ของ พระธาตุพนมนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ โศกเศร้าต่อพระพุทธศาสนิกชน ของสองฝั่งโขง ที่มีมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งชาวเลขเด่นเลขดังก็ได้มา3ตัวนะครับ ก็คือ 47 74 และก็ 11 นะครับ ซึ่งข่าวนี้ ก็ เป็นที่ ติดตามของหลายๆคน ชาวเลขเด่นเลขดัง ก็ต้องชอบเลข สวยๆเหล่านี้แน่นอน บางคนก็ อาจจะมีอยู่ในครอบครองแล้ว ส่วนบางคนก็ ยังไม่รู้ว่า งวดนี้นะครับ วันใกล้ๆที่จะถึงนี้นะครับ วันที่ 16 เดือน 8 2565 นะครับ ก็ยังไม่มีเลขในดวงใจ ก็อาจจะ ชอบเลขนี้ก็เป็นได้นะครับ ยังไงชาวเดอะแฟต ชาวเลขเด่นเลขดัง เราก็แสวงมาให้แล้วนะครับ ถ้าท่านชื่นชอบก็ หามาครอบครองได้นะครับ 47 74 และ 11 ท่านอาจจะรวยโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วท้ายสุด ชาวเลขเด่นเลขดัง ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม รับชมรับฟัง มาคอยให้กำลังใจ ทีมงานทุกคนเลยนะครับ ขอขอบคุณจากใจ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดติดตามช่องทาง ทั้ง TikTok และ Facebook ด้วยนะครับ ซึ่งหน้า TikTok นี้ ท่านก็สามารถที่จะ กด ลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปยังช่องของเรา เพื่อมารับการ รับชมรับฟังการสปอยของเราได้นะครับ ซึ่งเราก็จะมีมาเรื่อยๆ ให้ท่านฟังได้รับฟังรับชมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณสุดท้ายนี้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวย มีเลขในดวงใจ เลขสวย เลขเด่นเลขดัง ถูกใจถูก ทุกๆอย่างถูกใจถูกสมหวังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีแต่สิ่งดีๆนะครับ สวัสดีครับ